อได้แหวานต้ยงไม่ไม่เกาหัวโอวตามแมาครับเ้ไปขอมออกระจกตัวตรงระวังตัวตรงตัวตรงอเดเฮ้ยเฮ้ยครืมามันขยับมือรอะไอะวดนมขวาเนี้ย ูไปเดี๋ยวจับไปี่นิลตัวตองก่อนลูกตัวตองตองตองอ่ะตอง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 ตอวตองตอตอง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 ตอวมองตองตอมาองตวจับเจมด้วยนิดนึงเจมเจมพออออีออีีออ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 อ